นี่ป่าวะ เนี่ย cabinet ซื้อเลย กดเลย เขาก็ให้เตรียมแบบว่าอควาเรียมให้เราแบบว่าสวย จะเตรียมตัวเรียบร้อย จะมีคนมา ไอ้นี่เราหายไปไหนวะ ผมลืมไปแล้วเนี่ย ไอ้ วอล ไอ้ background ข้างหลังอะไม่ได้ซื้อมาแล้วเหรอวะ นี่ปลาอะไร ปลาทะเลปะ ปลาน้ำจืดแน่เลย มีปลานี่ ซื้อแป๊บ ปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืดนี่เหรอวะ อ้าว มาแล้ว Go and click on the pad next door. Open shop customer don't like wait next door next door อยู่ไหน ไหน next door วะไอ้เหี้ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอ้ ตอนนั้นก็กดได้แล้วไม่เห็นได้เลย โม เอ้ย มีเข้าไปดูข้างในด้วยเหรอ มันเปิดร้านเป็นช่วงๆนี่ มันไม่ได้เปิดร้านเป็นไอ้นี่ ผมคิดว่าเป็นแบบร้านแบบโอเพนแบบว่ามีคนแบบมาเดินเรื่อยๆ เฮ้ย ทำไมปลามันเศร้าวะ ปลาน้อยลง พืชน้อยลง ไหนวะ not for sale แม่ง เนี่ย enable for shop เราต้องไป restock ของ เนี่ย เย้ ปลดล็อกอันต่อไปแล้ว มีปลา เอ้ย มีเฮียแม่ง background เฉยๆ ก็คิดว่าแม่งแบบมีแมงกะพรุน มันบอกว่าให้เก็บเงิน แต่เราต้อง อย่างนั้นเราต้องทำให้ปลามีความสุข อ้าว กดอะไรไปเนี่ยเรา อ๋อ เรารับงานเหรอเนี่ย โอเคครับพี่ นี่ เรายังมีอยู่ เอ้ย ผมเก็บไว้ตรงนี้ เฮ้ย จริงๆผมเกือบลืมแล้วเนี่ย แย่แล้ว อ๋อ ขัด ขัด ขัดไป มันต้องขัดช้าๆคุณ แม่งขัดเร็วแล้วแบบ มันไม่ได้วะ มันต้องขัดช้าๆ ไม่งั้นแบบ มันไม่ลอยมันไม่ออก แย่ คิดว่ายิ่งขัดเร็วแบบว่า แม่งแบบยิ่งขัดไว วู้ แย่ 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 นี่ end of job เอ้ย เราต้องหาตังค์ในการทำจ็อบอย่างนี้เรื่อยๆ เทคจ็อบ เอ้ย เราต้องมานั่งเคลียร์อควาเรียม
5 minutes later.
แล้วก็บ่ายสองเราเปิดร้าน แล้วคนมันก็มา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ว้าว ขอบคุณครับ เฮ้ย ไอ้ที่เมื่อกี้ปลาซ็อกเกอร์ป่ะวะ เอ้ย เราต้องหาเงิน อันนี้น่าจะเป็นออกงานนอกสถานที่ มา ได้ครับ ได้ครับ วันนี้ <laughs> What the hell ฉันดีใจมากที่คุณมาตามแบบออเดอร์ของฉันนะ ฉันฝันมาตลอดว่า ฉันอยากจะ เปลี่ยนห้องครัวของฉันแบบเปลี่ยนห้องครัวของฉันให้ไปเป็นอควาเรียมอะนะ ฉันชอบอะไรที่มันแบบว่าแปลกใหม่ แล้วก็ฉัน ชอบที่จะฉันอยากได้ปิรันย่า ฉันตื่นเต้นมาก ที่กับความอันตรายของ ปลาพวกนี้อะนะ คุณจะช่วย เรารื้อ ห้องครัวเก่า เปลี่ยนให้มันกลายเป็นอควาเรียม ที่ทันสมัยพร้อมกับ table top ที่ใช้งาน ได้และปิรันย่าอยู่ข้างใน เอ้ย ไม่อยู่ข้างในดิ และปิรันย่าที่อยู่ข้างใต้อีกรอบหนึ่ง ได้ไหม แน่นอนว่ารางวัลจะไม่พลาดแน่นอน The award will not pass you by โอเค แล้วก็นี่คือคนรวยนะ อันนี้คือน่าจะได้เงินดี Buy the pick up a hammer Damn กลายเป็นนักเลื้อยแล้วเหรอ ไหน hammer วะ เฮ้ย เพลงไม่โคตรน่ารักเลย ไหน hammer Buy and pick up a hammer ไหน hammer วะ hammer มึงอยู่ไหน ตอบกูที เอ้ย นี่ไง hammer อยู่ๆมันก็ผุดมา ซื้อเลย Destroy kitchen วง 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 ระเบิดไม่ก็หมดเลย อ๋อ เกาะกลางนี่คือแบบ เหมือนแบบโต๊ะตรงกลางแบบว่าของไอ้ kitchen ป่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้เอาจริงๆไม่รู้เลย ถึงผมแบบว่าแปลภาษาผมก็ยังงงๆอยู่อะ ก็คือให้เรา destroy ทั้งหมด ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องนะที่ให้ destroy ตรงกลาง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าห้องครัวปกติมันมีตรงกลางแบบนี้ด้วยเหรอ เพราะว่า ห้องครัวแบบว่าห้องครัวบ้านผมมันไม่ได้เป็นประมาณนี้ไง มันก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันมีด้วยเหรอ ก็เลยแบบงงกับศัพท์แม่งเนอะ ก็เลยแปลกๆว่าไอ้เหี้ยเกาะกลางมันคือยังไงวะ เกาะกลางส่วนใหญ่ผมได้ยินแต่แบบว่าบนถนนอะไรเงี้ย เฮ้ยทำลายไม่โดน ตอนแรกผมคิดว่ามันจะให้คอแบบ hammer เบิ่มๆเลยแล้วเราก็กระโดดฟาดอ่ะ เอ้ยมันกดนั่งไม่ได้เว้ย กดยาก เรียบร้อยเย็บได้แล้ว จี้ ซื้อเลยให้แล้วครับ แล้วก็ดู เขาบอกว่า put some เราซื้อดิน คนนี้น่าจะรวย เงินน่าจะหนา เราต้องทำให้ดีๆนะ ดินเราอยู่ไหนเอ่ย ดินที่เหมาะเป็นหญ้าเป็นหญ้าอยู่น้ำอะไรวะ น้ำเปล่ามั้งไม่รู้ <laughs> แล้วของราคาค่อนข้างสูงให้ เขาจะได้ดีใจเผื่อเขาจะให้ในราคาที่สูงตาม แต่ในฐานะนักธุรกิจต้นทุนนี่สำคัญนะ เราต้องลดปริมาณให้สูงแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ขาดทุนนะตัวเอากล่องก็ได้ แต่บทก็มาเล่นเกมเอาให้สวยหน่อยก็ได้มั้ง อันไหนดี อันนี้แล้วกัน เป็นแบบดินทรายแล้วเราก็ใช้ นี่โชเวล ปุ๊บ เติมดินให้เขา ไม่เทหมดถุงไว้อย่างเงี้ย เราจะใช้ step เดิมนะครับ push piranha อ้าว ไม่เอาแค่นี้นี่หว่า ไม่ยังไม่หมดถุงเลย นี่ครับป้า เอาไปเลยเจ๊ เจ๊ดูรวยมาก เราใส่น้ำก่อนไหม ว่าแต่มันใส่น้ำตรงไหนวะ อ๋อ มี sink นี่ bucket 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 อยู่ไหน เย้ ผมอยากเอาสายยางต่อมาตรงนี้จะก๊อกใช่ปะ แล้วก็เปิดแล้วก็แบบให้แช่แม่งขี้เกียจเติมทีละถัง จะบ้าเหรอ ตอนแรกผมคิดว่าแบบว่ามันบอกว่า ปี มันบอกว่าเปลี่ยนเกาะกลางนะเกาะกลางคิดว่าไม่เหรอให้เปลี่ยนแบบทั้ง kitchen แบบเป็นอควาเรียมเลยแบบมึงแบบเงินหนามากๆเลย ไม่รู้แล้วเราไม่รู้นะว่ามันแบบว่าปกติมันมีเกาะกลางแบบว่าของไอ้นี่ด้วยห้องครัว ไม่รู้เลย ผมก็คิดว่าแม่งแบบอะไรวะ เปลี่ยนห้องเนี้ยแม่งกลายเป็นอควาเรียมแล้วก็เป็นยาแงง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 อยู่ <laughs> เทอร์โมมิเตอร์ใส่เทอร์โมมิเตอร์อันนี้ก็ต้องแบบ นะ ของค่อนข้างราคาสูง อ่อนสูงนี่ ราคาค่อนข้างสูงเจ๊ดูค่อนข้างรวย ไม่เห็นใส่ได้เลย ก็แต่ละนี่ไม่เห็นได้เลย หรือว่าราคาแต่ละอันมันใช้สำหรับแต่ละประเภทวะ มันไม่ใช่แค่แบบว่าแพงหรือไม่แพงแต่มันใช้แบบคนละประเภทกัน ไหนวะกูไม่เห็นแตะได้เลยหรือน้ำมันไม่พอวะ ก็พอแล้วดิ What the เนี่ยได้แล้วอะไรวะ เอาไป นี่ล่วงไป เทอร์โมมิเตอร์ได้แล้ว ต่อไปเราก็เซิร์ฟเป็นนี่ให้เขา เฮ้ยกดไม่ติด ฮีเตอร์แบบราคารวยนิดหน่อย ดูก่อนนะว่าปิรันย่ามันชอบน้ำไหน ไหนปิรันย่ามันวะนี่ไง ไซชอบอุณหภูมิ 22 ถึง 27 24โดยประมาณ ต่อไปก็ ซื้อไอ้นี่ฟิลเตอร์ อันดีๆไปเลย ฮะ กูติดตรงนี้แม่งเลย นี่หมอเขาบอกต้องมันไม่ใช่ใต้น้ำอ๋อต้องมา under แบบตรงนี้เหรอมันกดจากข้างบนมันกดไม่ได้ โอเคเราจะมาทำให้มัน ถ้ามองจากมุมบงอันนี้ก็ต้องเป็น อันที่มันกว้างหน่อยให้มันดูแบบสวยๆหน่อย plant เขาเท่าไหร่เอ่ย อุณหภูมิ 11 17 โอเคนี่ได้อยู่ plant เขา9ไอ้นี่ผมให้4เลยผมว่า ต้นนี้น่าจะเหมาะ ไม่วางยากว่ะเอาจริง ผมก็ต้องแบบเอาไปเข้าไปวางเองเลย นี่เนี่ย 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 ทำไมบองจุดมันก็วางไม่ได้วะ มีแผ่นอะไรที่มันสวยๆอีกปะ นี่ได้ปะโอ้ประมาณโอเคอยู่ ขาดอีก3ต้น อยากได้ต้นยาวๆจังเบยมีไหมโอ้มีนี้ด้วย โอ้ราคาปลูกบ้านเลยโอ้โหราคามันแพงจัดเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเป็นไร เฮ้ยไอเชี่ยผมไม่ได้ดูนี่ ไม่ได้ดูอุณหภูมิ โอ้โหมันอยู่ร้อนจัดเลย แย่แล้วคุณเรากำลังจะจนซื้อมาผิด ปรับได้ปะวะ อ่ะ26 26อ๋อ บัสซิ่งโอ้ได้อยู่ <laughs> ลอยๆอย่างนี้เลยด้วย หยิบค้อนเลย <laughs> เคาะเลย โหด เราซื้อหิน หินนี่เราต้องซื้อมาเกิน เฮ้ย ไม่ เอ้ย ไม่ต้องเกินก็ได้นี่หว่า น่าจะโอเค เอาหินนี้ 2ก้อน มันต้องคลิกไปวางอะคุณแม่งเอ้ย มันวางนอกแล้วมันลำบากมากเลย จะทุบกระจกไม่หยุดเลยเฮ้ย แปะเหมือนเรามาสร้างเกาะให้ปิรันย่าอยู่เลย นี่รูปปั้นโมอายอะ นี่ด้วย เอ้ย ผมอยากได้ตั้ง เอาตั้ง แมวดี เหมือนเราอยู่บนเกาะเลย ให้ปลามันอยู่บนเกาะ เป็นของตกแต่งที่เป็นไม้ มันเป็นควรจะเป็นไม้แบบนี้มากกว่า ก่อนวางตรงนี้ตรงหนึ่ง โอ้ เป็นการจัดที่งงมาก มาในเวลาซื้อปริญญาจำนวน6ตัวแล้ว โอ้โห 99 บาท โอ้ 500 บาท โอ้ ตังฉัน เอ้ย แม่งเอ้ย เหรียญยามันแพงจังวะ เรียบร้อยแล้วครับ ซื้อมอสปะ มอส เนี่ย มอสแบ็กกราวด์ โอ้ โอ้ อย่างแพงเลยครับพี่ พี่ตังผมจะหมดแล้วพี่ งบหมดแล้ว โอ้ ไม่ไหวแม่งแพงมาก หวังว่าเงินจะได้เยอะนะ เอาจริง เขาบอกว่าให้ซื้อปลาโง่ๆลงอควาเรียม แล้วก็ซีดู อากาศแบบความก้าวร้าวของปิรันฮา ซื้ออะไรไปให้มันดี เราจะซื้อปลาถูกๆไปให้มันกัดเล่น ปลามันแพงโคตรๆเฮ้ยมันอยู่น้ำจืดนี่วะ อ่ะเราซื้อปลาตัวนี้ไปให้มัน ไหนวะเอ้ยมันโดนแล้ว โดนแซ่ไปแล้ว โดนแซ่ไปตอนไหนวะ ได้เวลาลองเล่นเป็นปลา simulator แล้ว ปลาผมกลายเป็นปลา แดกเพื่อนมันงำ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  This fish is too big to eat เอ้ยมันให้กินได้ด้วยอะไรอ่ะ เฮ้ยเราเก็บเวลได้ มันกลายเป็นเกมกินจุดแล้ว วู้ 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 เลเวล2แล้ว วู้วู้ไป Buy black water back into the aquarium to section and click on the aquarium to make a black water aquarium Black water โอ้นี่ไง โอ้ยพอแล้วครับพี่ตังผมจะหมดแล้วพี่ พี่พอเหอะพี่ตังผมจะหมดแล้วพี่ ขอบคุณครับพี่โอ้4,000โอ้โห ซื้อไป2,000ได้ไป4,000โอ้ยได้อยู่ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ไปแล้วเป็นแพงมาก ก็ได้กลับมาคงคุ้มมั้ง